สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะคะ วันนี้ก็พามาหาเห็ดจ้ะพี่น้องอ่าแล้วอะไรแล้วนะแล้วเขาก็ออกมาหาล่าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กินไปจังซี่เนาะ อันมาหาเห็ดขมพี่น้อง มันเป็นตาได้บ่เห็ดขมนี่ ไปไปไปรุ่นน้ำกันเลยจ้าไปเลย ไปวับ ลงป่าเห็ดเลยเนาะไป ไปทางนี้จ้ะไปทางนี้ ไปเผื่อสิพ่อ มาแล้วจ้ะพ่อแล้วจ้ะบัดทีเนี่ย นี่ โอ้ นี่จ้ะ ทางใดอีก ปั๊บ พี่ พี่พี่พี่ โอ้ นี่ ได้อยู่ สองดอกคุณเด้นี่ สองดอกคุณเด้จ้ะ อ้าวสองดอกน้อยๆอยู่ ใครแน่อยู่จ้ะมือนี่ มาหาต่อจ้ะ อ้าติจ้ะนี่จ้ะพออีกแล้ว พี่ อ่า อาตัวเป็นจังไดนี่ล่ะ อืม ดอกใหญ่งามอยู่จ้ะ ซ่อน ซ่อนใบไม้อยู่ ย่างไปย่างมา โอ้ นี่พี่น้อง พอจนได้ละ เลาะๆแหละๆแถวนี้ละมึงดู โอ้ย อ้าว เอาได้บ่ล่ะนี่ เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอัน อัน อันใหม่ พุ่น พุ่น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  พี่ นี่เป็นยังไงเนี่ยล่ะ ดอกมันใหญ่กันเลย นี่ใกล้ๆกันพี่ นี่ดอกตุ่มๆน้อยๆนี่ อ่าสักก่อน เอาสักก่อนเอาสักก่อน นี่ น้อยๆก็มีแหมพอก็เกิดใหม่ๆ อ่าดอก แข็งๆดีอยู่จ้ะอะหาต่อจ้ะ อียะโอ้ แหม่ เพิ่นหลบอยู่ เพิ่นหลบอยู่ในนี้ เอ้ย โอ้ดอกยังแข็งๆอยู่จ้ะ คุณน่ะ โอ้โห ขาบักใหญ่อยู่ ไอ้พุ่นพุ่นพุ่น นี่อีกดอกหนึ่ง งามเลยบัดทีเนี่ย อ่าฮะ อืม ปาดโต ทางไหนอีกเนาะบัดทีเนี่ย ซอยหาแน่จ้า เฮ้ย ซอยหาแน่ เอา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 เห็นบ่เอาเห็นบ่เอา นี่อยู่พี่ นี่ สองดอกพี่ อ่า ย่างมา กะไกลเติบแล้วพี่น้อง สู้สิได้พอจากดอกหนึ่งมึงดูโอ้คุณ เปิดเบิ่งดู นั่น ดอกตุ่มๆกำลังงามเลยจ้ะ อ๋อ อ้าว กำลังงามเลยกำลังแสบๆแล้วดอกซ้ำนี่ ดอกนี้คือมะลีคักลีแน่แท้ เบิ่งดูโอ้ ตอนนั้นก็เห็นเนาะโอ้ ลีลีใบไม้ลีคักเลยอะ หาหาต่อจ้ะ โอ้ พอแล้วตัวบัดนี้ เบิ่งจ้ะ โอ้เขี่ยไปเขี่ยมาก็ พออยู่บัดนี้ ดอกงามซ้ำนะแข็งดีพี่น้อง ยังแข็งดีอยู่ ดอกงามซ้ำนะเนาะ เอา เดี๋ยวข้างใกล้ๆนี่ดิ โอ้ เห็นบ่ พี่ <laughs> ดอกน้อยๆตุ่มๆจ้ะ นี่ อ้าว ค่อยมีกำลังใจหาต่ออยู่เอาทีเนี่ย ย่างมาย่างไปสิเห็นสมอ โอ้โหโอ้โหนี่ นี่ อ่ะจ้ะไป นี่จ้ะ จ้ามื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ละจ้ะโอ้ยหายากหลายเนาะฝนบ่ตกจ้ะมันแห้งแล้งแห้ง จ้ามื้อนี้ก็ให้เบิ่งผลงานก็สิได้หน่อยๆแน่ ก็ ว่าสิก้อยก้อยเห็ดขมกินจ้ะ พอได้อยู่ มันแล้งเนาะบ่ทันได้ออกหลาย อ่ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ วันนี้พี่จารย์ลุยเดี่ยวลาไปแต่เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ